กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งในรายการ Hybrid Profile วันนี้เราอยู่กับ Parasauthops Parasauthops เป็น Hybrid ระดับ Unique สาย Cunning Resilient มันเป็นผสมระหว่าง Acrocanthops และ Parasaurolophus Lux หรือ พาราเหลืองแสงนั่นเอง Ability Tough Group Cunning Strike ล้างเลือดออกให้กับตนเอง แล้วล็อกเป้าเป็นหมู่ ลบ buff Critical และ buff Damage ออกทั้งหมด พร้อมกับลด Damage ของศัตรูลง 50% และลดอัตรา Critical ลง 100% เป็นเวลา 1 turn 2 Attack พร้อมกับโจมตีคูณ 1 ใส่ศัตรูทั้งหมด Alert Instant Heal ในช่วงสีเขียว หากตนเองมีพลังชีวิตมากกว่า 1 ใน 3 จะทำการ heal คูณ 1.5 มี cooldown ที่ 2 delay อยู่ที่ 1 แต่ถ้าหากอยู่ในสถานะ Threaten หากตนเองมีพลังชีวิตต่ำกว่า 1 ใน 3 สกิลนี้จะเป็น Priority เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือ heal เป็น 2 เท่าแทน มี cooldown ที่ 2 delay อยู่ที่ 1 ต่อไป Greater Group Heal ง่ายๆไม่ซับซ้อน ก็แค่ heal ให้เพื่อนทั้งทีมคูณ 2 และล้างด้วยนั่นเอง มี cooldown ที่ 2 ท่าสุดท้าย Resilient Rampage Revenge ล้างลด damage ให้กับตนเอง พร้อมกับโจมตีที่มีพลังชีวิตมากที่สุด ลบล่องหน และลบ buff speed ออก พร้อมกับโจมตีคูณ 2 และทำให้ติดกระดูกหักเป็นเวลา 2 turn 2 attack มี cooldown ที่ 1 delay อยู่ที่ 1 แต่ถ้าเข้าสู่โหมด Revenge เอฟเฟกต์ทุกอย่างจะเหมือนเดิม แต่สกิลนี้จะไม่มี delay Passive Fierce Swap in Strike เมื่อสลับเข้ามาจะล้างกระดูกหักให้กับตนเอง พร้อมกับโจมตีที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุด ลบเกราะ ลบล่อออก และโจมตีคูณ 1 ทะลุเกราะ และจะทำให้ตนเองสลับไม่ได้เป็นเวลา 2 turn ส่วน Passive ที่ 2 คือ Counter Power Heal เมื่อถูกโจมตีจะ heal ให้กับตนเองเป็น 6% ของพลังชีวิตสูงสุด Resistance Stun 33% Taunt 100% Reduce Damage 50% และ Dodge 75% สำหรับการ combo ก็คงไม่อาจจะพูดอะไรมาก เนื่องจากก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเอง แต่ว่า Parasauthops นั้นเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถสลับเข้ามาโจมตีได้อย่างรุนแรงมาก และยังมีสกิล Revenge ที่มีประโยชน์ในสถานการณ์คับขันอีกด้วย และหากมีพลังชีวิตที่เหลือน้อยก็สามารถ heal ได้อย่างรุนแรงจาก Alert Heal นั่นเอง